วันนี้เราจะมาทำเค้ก แอปเปิลนะคะ Apple taart นะคะ เค้กแอปเปิลก็จะมีแป้งเค้กแล้วก็ อันนี้จะเป็นลูกเกด เอ้ยไอเม็ดองุ่นนะคะองุ่นอบแห้ง แต่ส่วนมากเขาจะใช้ลูกเกดแม่น้องภูมิจะใช้องุ่นอบแห้งนะคะ แล้วก็ แอปเปิลถ้าเราชอบเยอะก็ใส่ 3-4 ลูกนะคะ แล้วก็ผงอบเชย แล้วก็น้ำตาลจะไว้ผัดนะคะ ผัดกับแอปเปิลแล้วก็เนย แล้วก็ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะมาหั่นแอปเปิลก่อนนะคะ เราหั่นแอปเปิลแล้วนะคะ ก็เราจะไปตั้งกระทะนะคะ ใส่เนย ตั้งกระทะแล้วก็จะใส่แม่น้ำบุญจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ก็จะเนยละลายแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะ คั่วให้เขาแบบ หอมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่แอปเปิลลงไปนะคะ ใส่แอปเปิลเลยนะคะ เราก็จะมาใส่ผงอบเชยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ คั่วให้เข้ากันเลย พอแอปเปิลเราเริ่มนิ่มนิดนึงแล้วก็จะใส่ลูกเกดหรือว่าองุ่นอบแห้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะหอมมากเลยตัวเนี้ย หอมทั้งเนยทั้งผงอบเชย แล้วก็คั่วจนทุกอย่างนิ่มแล้วก็สุกดีนะคะ แต่แม่น้องภูมิจะไม่คั่วนิ่มเท่าไหร่นะแม่น้องภูมิชอบแบบยังไม่สุก ก็จะคั่วประมาณนี้นะคะ เราจะมาผสมแป้งกันนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กแล้วก็ เนยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เนาะ เราจะมาผสมแป้งกันค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะที่เตรียมไว้แล้วก็เนย ไข่ไก่นะคะ แป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พิมพ์กันเลยนะคะ เราก็จะเรียงแป้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาชุดนี้นะคะ เขาคงเย็นตัวลงแล้ว มาเทใส่นะคะ เทใส่แล้วเราก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยเขาให้ทั่วเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นแป้งที่เหลือนะคะ ปิดหน้าเขาเนาะ สานเป็นตะข่ายแต่แม่น้องภูมิจะทำแบบง่ายๆเนาะ เราทำทานเอง เราไม่ได้ทำทาน เราไม่ได้ทำขายนะคะ แม่น้องภูมิจะทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะทำไม่สวยเนาะ เราทำทานเองไม่ได้แบบสานแบบสลับกันนะคะ แม่น้องภูมิวางแบบวางอันข้างล่างก็วางข้างล่างข้างบนก็วางข้างบนเนาะ ก็จะ เราจะไป อบกันค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จนะคะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ เอาออกจากเตาร้อนๆเลย สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวก่อน เดี๋ยวเรามาตัดทานกันนะคะ โอ้ น่าทานมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะสานไม่สวยเห็นไหม <laughs> เราทำทานเองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
Bij een van de kinderen terechtgekomen. Zit bij jou in de tas, Koen? Floortje is haar armband kwijt.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my